สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์สิบดาบนะคะ เรียกว่าดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่สิบดาบใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าการฟื้นคืนชีพนะคะ การรอคอยการฟื้นคืนชีพ การรอคอยการลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ และพวกสิบดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เรียกว่าจะมีปัญหาในเรื่องของหลังปวดหลังนะคะ ช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะ บางคนนอนตกหมอน บางคนเป็นหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะ จะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาดูปวดไปหมดเลยทีเดียวนะคะ พวกไพ่สิบดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่า ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการฉีดยาปลุกฝีฝังเข็มก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกระวังในเรื่องของพวกของแหลมของมีคมกันด้วยก็แล้วกันนะคะ สิบเหรียญนะคะ สิบดาบกับสิบเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะ อยากจะมีโชค อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนในเรื่องของการอยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเอง พวกไพ่สิบเหรียญเนี่ยนะคะ บางคนอยากจะได้บ้านด้วยนะ อยากจะได้บ้าน อยากจะซื้อคอนโดนะคะนะ อยากจะซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะนะ หรือว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงิน อันนี้ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีคนกู้ร่วม มีคนซื้อร่วม มีคนค้ำประกันนะคะ หรืออาจจะต้องเพิ่มเงินดาวนะคะ สิบดาบสิบเหรียญเนี่ยบางคนจะเกี่ยวข้องกับการต่อเติมบ้านได้นะการต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะ ต่อเติมธุรกิจกิจการร้านค้า หรือบางคนอยู่ในช่วงของการลงหลักปักเสาเข็มนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าเป็นไพ่เสียทั้งหมดนะ สิบดาบสิบเหรียญบางคนขายประกันได้นะคะ ดาบหมายถึงขายประกันนะคะนะ ขายประกันชีวิตขายประกันสุขภาพ หรือบางคนอาจจะซื้อประกันนะคะนะ เรียกว่าเป็นทั้งคนขายและคนซื้อได้นะคะ บางคนอาจจะรอคอยเงินประกันเงินสินไหมเงินทดแทนอันนี้ก็ได้ด้วยนะคะ คิงถ้วยนะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ มันดูเคร่งเครียดมันดูอึดอัดนะคะ เรียกว่าจะขยับจะทำอะไรนี่มันดูแบบยังไม่ได้แบบได้จังหวะของมันนะ มันดูติดติดขัดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นในวันนี้ชาววันอาทิตย์จะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องรู้ที่รู้ต้องรู้จักที่จะรอเวลานะคะ รอโอกาสรอจังหวะที่มันเหมาะสมก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วกอดรัดเอาไว้ให้แน่นนะ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆมันจะมีความเหนื่อยความเบื่อความเซ็งความเครียดความอึดอัดมากมายเยอะแยะเสียเหลือเกินนะคะ แต่ก็ให้คิดซะว่ายังดีกว่าตกงานว่างงานนั่นเองค่ะ การค้าการขายช่วงนี้มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการอ่าเรียกว่าต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูง หรือว่าด้วยสภาวะอากาศไม่ค่อยเป็นใจในเรื่องของอ่าเรียกว่าค้าขายสักเท่าไหร่นะคะ ด้วยฝนตกนะคะนะหรือว่าสภาวะน้ำอะไรแบบนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมอาจจะมีบ้างนะ ปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ เพราะช่วงนี้มันมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะกับกับชาววันอาทิตย์นั่นเองนะคะทำให้รู้สึกหงุดหงิดไปหมดนะคะ คนรักพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหูเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ เขาพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวปัญหาของคุณทุกอย่างเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้เต็มที่ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีคนคุยๆเข้ามานะ แต่คุณอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจหรือว่ายังไม่ได้อยากจะคบนะคะ ก็เรียกว่ายังครองความโสดอยู่นะคะ แต่ก็เรียกว่าโสดแบบมีความสุขนะ ส่วนสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย แล้วชาววันอาทิตย์เป็นคนที่กินเก่งทานเก่งนะคะ ช่วงนี้ระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ปัญหาเข่าข้ออาจจะตามมาได้ค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ เธอควรออกกำลังกายบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขศูนย์มีเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะ หรือตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ ก็จะให้โชคด้วยค่ะ หรือชาววันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ การล้างป่าช้าวัดนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเป็นการตายนะคะนะซื้อผ้าขาวห่อศพก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์เจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังเยอะแยะมากมายนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลย ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาความรู้สิ่งต่างๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หาเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเอง อย่าหยุดต่อการฝึกฝน อย่าหยุดต่อการพัฒนาตนเองนะคะ เรียกว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าอย่าหยุดนะคะนะที่จะเรียนรู้นะคะ Magician นะคะ วันนี้คุณอาจจะได้เรียนรู้นะคะ สิ่งใหม่ๆ ได้ทดลองทำได้หยิบได้จับอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยได้กระทำมานะคะ แล้วส่วนไพ่ Magician เนี่ยส่วนใหญ่นะเขาเรียกว่ารู้รอบด้านรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างแต่บางทีไม่ค่อยจะรู้ใจตัวเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะ การงานโดดเด่นนะคะ เก่งฉลาดสติปัญญาดีนะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ ช่างพูดช่างเจรจาอัธยาศัยดีเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ มักจะมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีกับคนรอบข้าง หรือตัวคุณเองวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีงานใหม่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือโปรเจกต์ที่คุณเสนอหัวหน้างานวันนี้อาจจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะคะ เรียกว่าสถานการณ์การงานนี้โดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าการขายวันนี้มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาแต่ก็ต้องอไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์หรือว่าเกี่ยวข้องกับการขนส่งให้มากๆนะคะส่วนการเงินนะคะค่อนข้างจะสะพัดนะหาเก่งนะคะนะเรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไปช่วงนี้การเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนะคะบางคนหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะหรือบางคนเนี่ยอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งนะคะสร้างบ้านสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างโกดังนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสด้วยเช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีค่ะคอยให้คำปรึกษานะคะคอยให้คำชี้แนะแนะนำซึ่งกันและกันนะคะเรียกว่าเป็น support ที่ดีของกันและกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุณคุยหลายคนคุณคบหลายคนนะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ชอบหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะนะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงไม่ได้จังกับใครนะคะหรือมีเข้ามาแต่ก็สถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ใครที่คบกันคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ค่ะสุขภาพนะคะโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะเธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็หาเวลาให้กับครอบครัวบ้างอย่างน้อยๆก็ควรที่จะมีในเรื่องของคำว่าการทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะชาววันอังคารนะคะใจดีมีน้ำใจนะคะนะเรียกว่าดวงมักจะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนั่นเองนะคะวันนี้ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือนะคะบุคคลอื่นนะคะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะนะการงานก็โดดเด่นนะคะเดินทางตลอดช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะเรียกว่าอาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็ได้นะหรือตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะงานขนส่งนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานโดดเด่นนะคะสามดาบนะคะแต่วันนี้ก็เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดนึงนะอาจจะมีเหตุเรื่องราวที่ทำให้ต้องกระทบกระทั่งกันมีความไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกิดขึ้นนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะการงานสิ่งต่างๆจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินนะคะในการแก้ไขปัญหาอย่ายึดเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะเรียกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าหกเหรียญเนี่ยได้มาหมุนไปหมดไปจ่ายไปนะคะช่วงนี้เรียกว่า บางคนนี่อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ หรือถ้าตัวคุณเองการเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถอยากจะซื้อรถนะคะนะเรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าดูเอกสารให้ดีนะ อาจจะต้องเพิ่มเงินดาวหรือว่ามองหาคนซื้อร่วมด้วยนะคะ หรืออาจจะต้องใช้ชื่อบุคคลอื่นก็ได้ด้วยนะส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมบวกหนึ่งลบหนึ่งให้ดีนะคะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมาทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยเรียกว่ากระทบกระทั่งกันนะ ลิ้นกับฟันนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจกันอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเก่าๆปัญหาเดิมๆมากกว่านะคะ แต่ใครที่มีปัญหากันเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังไม่มีดวงของการตัดขาดซึ่งกันและกันนะ อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันด้วยงานด้วยหน้าที่มากกว่านะคะ เรียกว่าพอห่างไกลกันก็อาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นอยู่บ้างเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าใจเต้นตูมตามก็ได้นะสุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเป็นภูมิแพ้นะคะ เป็นไข้ เป็นหวัด ไอจาม ไม่สบาย เจ็บคอ ไอ เจ็บหน้าอกด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหก และเลขสามนะคะ ชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะนะ อาจจะมีเรื่องของการที่เช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ ให้ทานนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธสเตนนะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ศักดิ์ศรีหน้าที่นี่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แต่สเตนเนี่ยวันนี้นะคะ ต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะคะ เรียกว่าจะโผงผางเลยไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจทุกข์กังวลนะคะ แต่สิ่งเดียวที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในช่วงนี้ได้นั่นก็คือสติแล้วก็ปัญญานะคะ เรียกว่าให้ใช้สติในการคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ ต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะพูดด้วยนะคะ ไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าบางบางครั้งเนี่ยรู้สึกเหมือนกับสู้อยู่คนเดียวนะ สู้กับปัญหาสู้กับสิ่งต่างๆอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่ามรสุมหลายสิ่งหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามาทำให้อาจจะมีบ้างคุณรู้สึกว่าท้อแท้หดหู่เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ แต่ถามว่าชาววันพุธสู้ไหวไหมหมอฟ้ามองว่าใจลึกๆคุณยังสู้อยู่นะคะห้าไม้เท้าเนี่ยการทำงานอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างกันการถกเถียงกันนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เรียกว่า ต่างคนก็ต่างหลายหลายหลายเรื่องราวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าค่อยๆพูด ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไป ค่อยๆแก้ไขนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยอมได้ต้องยอมนะคะ นิ่งได้ต้องนิ่งก่อนนะคะ เรียกว่าต้องตามน้ำไปก่อนนั่นเองช่วงนี้นะ แล้วพวกไพ่แฮงแมนเนี่ยบางสิ่งบางอย่างชาววันพุธก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะคะ บางคนตกกระไดพลอยโจรถูกมัดมือชกตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะคะ เรียกว่าต้องใช้ความมีสติอย่างเดียวเลยนะ วันนี้นะคะ ชาววันพุธเรียกว่าใจเย็นๆนะคะ จะทำอะไรนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์นะคะ วันนี้เรียกว่าต้องดับมันให้ได้นะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายนะ วันนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างจะตึงๆเครียดๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันพุธนะคะ ก็ค่อนข้างจะตึงนะ เรียกว่าคุณอาจจะเครียดกับหนี้สินภาระต่างๆ ที่มันกำลังมีเข้ามามากกว่า แต่ถ้าในวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังจัดการแล้วก็บริหารในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีนะคะ บางคนนี่อยู่ในสภาวะความเป็นผู้นำต้องดูแลครอบครัวทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวนะคะต้องสู้อย่างเดียวเลยนะ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าความรักมันค่อนข้างจะดูเงียบเหงาหงอยเหงาไปนิดนึงนะคะ บางคู่อาจจะแบบอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือใครที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาพูดคุยอะไรกันดูหงุดหงิดไปหมดนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนนี่ยิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งรักยิ่งท้อนะคะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะ ถ้าเป็นคนโสดไพ่สเตนเนี่ยเขาเรียกว่า single mom คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ เรียกว่าช่วงนี้ชาววันพุธคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ ถ้าโสดนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ระบบขับถ่ายนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะปวดเมื่อยเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะอย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ และมันก็กำลังให้ชาวกำลังทำให้ชาววันพุธเนี่ยคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ ชาววันพุธวันนี้ถ้าจะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ทำบุญกับคนพิการหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง และเลขสามนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะไพ่แปดเหรียญนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนจะหมกมุ่นอยู่กับการงาน หมกมุ่นอยู่กับการหาเงินนะคะ บางคนหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดหุ้นนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ แปดเหรียญเนี่ยต้องขยันนะ ต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เรียกว่าให้ชาววันพฤหัสเนี่ยมีความพยายามอีกนิดนึงนะคะ ไพ่ Chariot นะคะนะชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ เรียกว่าต้องลุยต้องสู้ต้องอดทนนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการบุกเบิกการลุยการเริ่มต้นนะคะ เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจกันเลยทีเดียวนะ ถ้าในเรื่องของการงานวันนี้ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันอยู่นะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายภาษาสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ทำอะไรดูเร่งรีบดูต้องแข่งขันกับเวลานะคะ หรือว่าบางอย่างเนี่ยนะคะ ดูมีลับลมคมในมีลับลับล่อๆด้วยนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยถ้าทางด้านดีนะ เป็นสายลับเป็นนักสืบได้นะคะนะเรียกว่าไพ่เจ็ดดาบก็ไม่ได้เสียทั้งหมดเลยทีเดียว บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับชิปปิ้งนะคะนะทำอะไรวันนี้ก็ต้องรู้หลบรู้หลีกด้วยก็แล้วกันนะคะ ต้องรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แล้วก็เราระมัดระวังในเรื่องของการถูกฉกผลงาน ถูกขโมยผลงานนะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าการการช่วงชิงนะ การแย่งลูกค้า การตัดหน้า การอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับคุณได้แต่นะคะนะ เรียกว่าผลงานนะคะนะ ผลงานของคุณเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คนหลายๆคนรู้นะคะ แล้วก็ยอมรับความเป็นตัวตนของคุณได้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณเป็นคนขยันนะ หาเงินเก่งนะคะ หรือบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะกำลังอยากจะได้รถ อยากจะได้บ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วพวกไพ่เจ็ดดาบเนี่ยระวังในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวข้าวของอาจจะเกิดการตกหล่นหรือว่าสูญหายก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องเอารถเข้าศูนย์นะคะ เคลมประกัน เคลียร์ประกันนะคะนะ เรียกว่าจะเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีด้วยนะ จะได้ไม่ไปหงุดหงิดระหว่างทางนั่นเองค่ะส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็เร่งสร้าง เร่งสร้างในเรื่องของคำว่าอนาคตครอบครัวช่วยกันหาเงินช่วยกันทำงานนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโสดอยู่นะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามา แต่เขาก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณ หรือเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาข้อเท้านะคะ อาจจะเกิดการลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงบางคนเนี่ยปวดช่วงหัวเข่าด้วยนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะนะคะ อย่ามัวแต่คิดแล้วไม่ทำนะคะ คิดแล้วต้องทำด้วยนะ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขเจ็ด และเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์เจ็ดไม้เท้านะคะ เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขของความเหนื่อยนะ เจ็ดไม้เท้าด้วยนะคะ ต้องขยันต้องลุยต้องสู้นะคะ ถอยไม่ได้ท้อไม่ได้ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะต้องลุยอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียว หรือต้องทำด้วยตัวเองนะคะ เด็กถือดาบห่วงหน้าห่วงหลังภาวะพะวงนะคะนะ เรียกว่าพวกไพ่เด็กถือดาบเนี่ยรักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงนะคะ มีน้ำใจกับคนรอบข้างแล้วก็มักจะเดือดร้อนเพราะว่าคนรอบข้างด้วยนะคะ คนรอบข้างอาจจะนำพาเรื่องราวปัญหาความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเข้ามาให้นะคะ หรือบริวารนะคะ ลูกหลานคนอายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ อาจจะนำพาความ เรื่องราวความทุกข์กายทุกข์ใจความหงุดหงิดใจเข้ามาวันนี้ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆนะคะฟังหูไว้หูนะคะนะเรียกว่าอย่าอย่าอย่าเป็นคนที่ฟังความข้างเดียวนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ต้องมีสติต้องรอบคอบต้องระมัดระวังด้วยนะคะคิดหน้าคิดหลังให้ดีทบทวนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะอย่าทำอะไรตามแต่สภาวะอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะเรียกว่าต้องมองดูสิ่งรอบข้างบ้างนะคะสิ่งที่เราทำผิดไหมมันอาจจะไม่ผิดนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจนะคะใครไปเสียทั้งหมดนั่นเองค่ะการค้าการขายช่วงนี้ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าแทบขาดใจเลยทีเดียวนะกว่าจะได้มาแต่ละบาทนะคะแต่ละสตางค์นะคะเรียกว่าต้องเสียหยาดเหงื่อนะคะทุ่มเทเต็มที่นะคะ การเงินช่วงนี้ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะถามว่ามีเงินเข้ามาไหมมีเงินเข้ามาแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายที่มากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลานะคะหงุดหงิดหึงหวงระแวงกันบ้างนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้เรียกว่าโฟกัสไปในสิ่งที่ทำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะเรียกว่าคนที่เข้ามาก็ไม่ได้ถูกใจนะมาสร้างความหงุดหงิดใจมากกว่าสุขภาพนะคะชาววันศุกร์ช่วงนี้อาจจะมีบ้างนะปวดเมื่อยช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะนะบางคนอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนะคะช่วงช่วงเขาเรียกว่าสะบักหลังนะคะนะหรือว่าช่วงแขนนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ฝึกฝึกนะคะฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองนะคะอะไรที่เราไม่มีความถนัดไม่มีความรู้นะคะการฝึกฝนบ่อยๆเนี่ยนะคะจะทำให้เราเป็นผู้ชำนาญนะคะในสิ่งนั้นได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่าชาววันศุกร์วันนี้คุณมีโชคจากงานมากกว่านะมากกว่าโชคลาภลอยนะคะถ้าจะทำบุญทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์สามเหรียญนะคะ สามเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงการจัดสรรการแบ่งงานนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับงานประชุมงานอบรมงานสัมมนาก็ได้ด้วยนะ อาจจะมีการเซ็นสัญญานะคะ การหยิบยื่นข้อเสนอสิ่งต่างๆเข้ามาไพ่สามเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะคล่องตัวอยู่นะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าค่าคอมมิชชั่นนะคะ เงินปันผลนะคะ เงินอ่าเงินที่มีในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ ค่านายหน้านะคะเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเงินส่วนต่างนั่นเองนะคะ The Fool นะคะ เรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะ เรียกว่าพวกไพ่ The Fool เนี่ยหมดไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วชาววันเสาร์ข้อเสียคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรแบบไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ ขาดความรอบคอบนะ ชอบทำอะไรที่มันดูค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะคะ การงานก็เช่นกันนะ ชาววันเสาร์เป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะ ขี้เบื่อนะคะทำอะไรไม่ค่อยจะได้นานนะคะ แต่ The Fool เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของคำว่างานฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่ามีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เกี่ยวข้องกับงานไกด์ก็ได้นะ งานเดินทาง งานท่องเที่ยวภาษานะคะ หรือเสื้อผ้าแฟชั่นผู้นำความทันสมัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่า The Fool เนี่ยบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของคำว่าการสร้างตัวตนนะคะนะของตัวเองในหลายๆแพลตฟอร์มนั่นเองนะคะ พวกไพ่ The Fool เนี่ยมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะไพ่ Death นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่นะคะ โบราณสถานนะคะ เดินทางไปในสถานที่ หน่วยงานราชการนะคะ หรือว่าเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บนะคะ การป่วยการเป็นการตายงานขาวดำเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะไพ่ Death กับ The Fool เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่แบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันนะคะ แบบที่ชาววันเสาร์อาจจะไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยนะคะถ้าเรียกว่ามีเกณฑ์สุ่มเสี่ยงนะว่าจะตกงานว่างงานแบบกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันเสาร์คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะ ถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ กอดเอาไว้ให้แน่นรัดเอาไว้ให้แน่นเลยทีเดียวนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ แบบกระทันหัน หรือถ้าใครที่คิดที่จะลงทุนทำอะไรนะคะ ก็ใจเย็นๆศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ เรียกว่า อย่าผลีผามเนาะ การงานเนี่ยมันมีความอึดอัดมันมีความเบื่อนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะคะ บางอย่างชาววันเสาร์อาจจะรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้าง อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเบื่อเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองทำนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเหมือนที่บอกนะคะ วางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินสร้างวินัยในเรื่องของการใช้เงินให้ดีด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยหมอฟ้ามองว่าชาววันเสาร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เงียบนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นคนโสดนี่หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ แล้วคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานะกับใครด้วยนะ เรียกว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะคะ โสดแบบมีคนดูแล โสดแบบมีคนอุปถัมภ์ หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ บางคนนี้เรียกว่าอาจจะอยู่ห่างไกลจากแฟนนะคะ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้นะคะ หรือว่าบางคู่ก็ไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะ เพราะว่ามันยังมีในเรื่องของคำว่ารักที่ดีอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะ ชาววันเสาร์ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ รวมถึงระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูบ้างนะคะ ก่อนลงทุนนะคะ ก่อนจะทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากคนที่เขามีความชำนาญด้วยนะคะ แต่ไพ่เดทกับไพ่สามเหรียญเนี่ยบางคนนะคะ ซื้อประกันได้ ขายประกันชีวิตได้ ประกันสุขภาพได้นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขศูนย์มีเลขสามนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะ จะมีโชคค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ